สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดโบวี่เหล็กแหนบนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ปาดผิวขาวนะครับ ส่วนด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นด้ามไม้พยุงนะครับไม้มงคลนะครับ ลายไม้ก็สวยๆทั้งนั้นครับยังราคาเดิมนะครับมีดโบวี่ครับราคานะครับเล่มละ800 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับ800 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับเราตั้งคมบางเป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ตั้งคมบางเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นคมกรีดกระดาษได้นะครับ คำว่าคมบางให้รูปดูตรงนี้นะครับ นี่รูปดูตรงนี้ ตรงนี้ดูบางมากครับ บางมาก เอาไว้ใช้งาน ปาดแล่หั่นซอยนะครับลาบได้นะครับเนี่ยดูรูปทรงเพราะตรงนี้มันลาบได้ มีดโบวี่ ความยาวนะครับเท่ากันหมดนะครับความยาวจากโคนมาจนถึงปลายนะครับอยู่ประมาณ 7.2 นิ้วนะครับ ส่วนความกว้างนะครับจากสันแล้วก็มาท้องมีดอยู่ที่2นิ้วนะครับส่วนสันมีดจะอยู่ประมาณ 5.5 มิลไม่เกิน 6 มิลครับเป็นงานตีไล่ปลายนะครับ ราคาก็800 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ลายด้ามก็จะมีลายด้ามสีดำแล้วก็ลายด้ามสีแดงนะครับ เราตั้งคมบางเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายนะครับแต่ว่านะครับ เวลาจะไปฟัน ไม้เนื้อแข็งนะครับไม้แข็งไม้แห้งจริงๆนะครับมันก็ฟันได้นะครับ แต่มันอาจจะมีฟันเป็นฟันตั๊กแตนนิดๆนะครับรอยคมนะครับเป็นฟันตั๊กแตนมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเรารับนะครับ รับกับหินรับมีดให้รอยฟันตั๊กแตนมันหายไปนะครับคมมีดมันจะอยู่ตัวนะครับ คมมีดอะ ยิ่งใช้นะครับคมยิ่งอยู่ตัวนะครับยิ่งเป็นฟันตั๊กแตนมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับเพราะเรารับนะครับรับเข้าไปนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับที่มันเป็นฟันตั๊กแตนก็คือว่า ส่วนคมนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับมันบางเกินนะครับ มันไม่ได้เรียบเท่ากันนะครับดูจากสายตานะครับมันเท่ากันก็จริงนะครับ เท่ากันก็จริง แต่มันจะมีบางจุดนิดๆหน่อยๆนะครับที่มันบางกว่าเพื่อนนะครับเวลาเราไปฟันใส่ไม้เนื้อแข็งตรงส่วนนั้นนะครับมันก็จะเปราะออกไปนะครับเขาเรียกเป็นฟันตั๊กแตนแต่เรารับได้รับให้คมมันเท่ากันนะครับ พอรับมานะครับ มาจนถึงจุดที่มันอยู่ตัวนะครับ มันก็ จะนิ่งแล้วนะครับคมมันก็จะนิ่งนะครับ รับได้เยอะนะครับดูตรงเส้นตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเส้นรอยชุบนะครับ เส้นรอยชุบสูงขึ้นมานะครับประมาณเกือบ2 เซนเลยนะครับ เส้นรอยชุบนะครับ นี่ครับ ราคาเล่มละ800 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับคมจริงๆนะครับ ค่อยๆลากนะครับ นี่ครับ การที่มีดคมเขาเป็นฟันตั๊กแตนนี่ผมไม่กลัวเลยครับผมกลับยิ่งชอบเพราะว่ามีดมันอยู่ตัวนะครับมีดคมมีดอยู่ตัวละนะครับ มาดูด้ามสีแดงบ้างนี่ครับลายด้ามสวยครับด้ามสีแดง ด้ามนี้เป็นด้ามที่5นะครับนี่ สวยนะครับ ตัวนี้ออกเป็นสีแดงเข้มออกโทนดำนะครับดำดำดำแดงดำ แล้วตัวนี้แดงนะครับ นี่สีแดงนะครับ สวยนะครับไม้พยุงนะครับ นับวันก็ยิ่งหายากไปเรื่อยๆครับนี่สีแดงนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่มีน้ำมันนะครับ ยิ่งขัดยิ่งเงาอันนี้ดำนะครับอันนี้แดงเล่มสุดท้ายแดงนะครับนี่แดงเข้มเป็นลายนะครับ ยิ่งขัดยิ่งเงายิ่งขัดยิ่งเนียนนะครับไม้พยุงนะครับเป็นไม้เนื้อละเอียดและมีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ คมจัดตัดกระดาษนะครับ800 บาทพร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับเอาชอบเล่มไหนก็ทักทายมาได้ครับวันนี้จบการรีวิวมีดโบวี่นะครับ ด้ามประกบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ